Hello everybody. Today we are learning about vegetable vocabulary. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผักในคลิปที่สองหรือ Ep.2 นั่นเองนะคะ ตอนที่แล้วนะคะ คือตอนที่หนึ่งเด็กๆได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผักไปแล้ว ห้า ชนิดนะคะ วันนี้ฝากคำศัพท์เด็กๆไว้อีก ห้า ชนิดเช่นเคยค่ะ ว่าจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผักชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ วันนี้แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผักกัน เด็กๆมาทายปริศนาคำทายที่คุณครูแต้วจะทายก่อนนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ ผักอะไรเอ่ย มีตัวสีส้ม บนหัวสีเขียว กระต่ายชอบเคี้ยว เดี๋ยวเดียวแก้มแดง เด็กๆคิดว่าเป็นผักอะไรคะ ให้เวลาคิดค่ะ เด็กๆน่าจะรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าผักอะไรนะ มีสีส้มบนหัวสีเขียวด้วย กระต่ายชอบเคี้ยวเดี๋ยวเดียวแก้มแดง ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นั่นก็คือแครอทนั่นเองนะคะ ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าแครอทนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า carrot พูดตามคุณครูแต้วค่ะ carrot carrot ก็คือแครอทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ radish radish ดูปากคุณครูแต้วนะคะ radish radish แปลว่าหัวไชเท้าค่ะ onion พูดตามนะคะ onion แปลว่าหอมหัวใหญ่นั่นเอง shallot shallot แปลว่า หอมแดงค่ะ cabbage cabbage แปลว่ากะหล่ำปลีนะคะ อ่า วันนี้ฝากคำศัพท์ของผักไว้ ห้า ชนิดนั่นก็คือ carrot พูดตามค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ carrot radish radish onion onion shallot shallot cabbage cabbage อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแต้วฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับผักตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผักเหมือนเดิมเป็นตอนที่สามนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักอีกมากมายเลยนะคะ คลิปนี้คุณครูแต้วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ